คานเป็นไม้เหี่ยไม้เหี่ยนะครับก็ออกเสียงอย่างนั้นเหมือนไม้ซางเนี่ยแหละครับมัด เหมือนคานแล้วก็ผูกหินไว้สองข้าง แล้วก็เอาหินเนี่ยมาถมแม่น้ำเสร็จแล้วเนี่ยพอเดินไปปั๊บคานหักครับไม้เหี่ยเนี่ยแทงคอ ในพานตายเลยไปนอนคุดคู้อยู่ตรงนั้นนะครับข้างแม่น้ำโขงก็เป็นประวัตินะครับที่เขาเล่ากันมาอำเภอตรงนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอำเภอเชียงคาน เราก็มาถึงวัดควายเงินแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับว่าภายในเป็นยังไงนะครับกับวัดพระพุทธบาทภูควายเงิน
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
เราก็มาถึงแล้วนะครับพระพุทธบาท ภูควายเงินนะครับที่เชียงคานตามประวัติที่เขาเล่าเนี่ยควายจะหนีมาบนเขานี้ทางขึ้นสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็วิวทิวทัศน์ที่นี่สวยมากๆอันนี้คือควายในตำนานครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับที่เนี่ย ไม่ใช่เขาสร้างขึ้นมานะเป็นของเดิมอยู่ที่นี่แล้วเขาสร้าง อาคารตรงนี้สร้างศาลาเนี่ยคุมทีหนึ่งนะครับจะเห็นร่องรอยของการถูกทุบทำลายนะครับด้านนู้นแล้วก็กรมศิลปากรนะครับมาเห็นแล้วก็มาอนุรักษ์ซ่อมแซมแล้วก็ร่วมกับชาวบ้านนะครับมาบูรณะที่นี่สร้างเป็นศาลาคุมที่นี่ไว้นะครับสร้างได้10 กว่าปีแล้วแหละศาลาเนี้ยเพิ่งสร้างใหม่แต่อันเนี้ยอยู่แต่ด้านแต่เดิมเลยนะครับเดี๋ยวชมความงามของพระพุทธบาทครับ ภูควายเงินนะฮะ
ทำไม่ให้คน พักผ่อนหรือไปนั่งถ่ายรูปกัน
อ๋อ ข้างบนนี้มีอะไรบ้างครับ
ข้างบนนี่มีจุดที่ถ่ายรูปข้างนั้น
ครับครับ ครับเชิญครับเชิญ
มีห้องที่เรียน
ห้องเรียนนะครับ
ครับห้องที่เรียน แจงแก๊สใช่ไหม
อืมอืม
ผู้ขาตกเพจเนี่ย
ผู้ชายขึ้นบันไดไหนครับ
ผู้ชายขึ้นทางโน้นผู้หญิงขึ้นทางนี้
ชื่ออะไรนะครับชื่อเหล็กคุณลุงรับหน้าที่เป็นอะไรครับที่นี่
เป็นผู้บรรยายนี่ พิพิธภัณฑ์นะ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์บ้านนาปะนะ
บ้านนาป่านาอยู่ตำบล
ตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
ตามรอยมาได้นะครับคุณผู้ชม เป็นนี่ไงครับพิพิธภัณฑ์อันนี้คือใครครับคุณลุงเองใช่ไหมครับ
ไม่
ดรเพช
ดร.เพชรบอง
รตะบองคือ
คนที่นั่งอยู่นั่น คนที่ใส่สลาย
อ๋อยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม <laughs> อันนี้คือบ้านเขาหรือเปล่าครับ
ครับ
อันนี้ห้องแรกนี่เป็นอะไรครับคุณลุงช่วยแนะนำหน่อย
เป็นห้องผีเรือนครับอันนี้แหละห้องผีเรือน
ห้องผีเรือนเราเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้
ห้องผีเรือน
ทุก5 วันหรือ10 วันเนี่ยหาข้าวหาปลามาเลี้ยงผีเรือน
อ๋อ
ป้าตรง
ปะตง
ป้าตรง
ครับ แล้วก็น้ำเต้า
น้ำเต้า
น้ำเต้าปรุงนะฮะ
ครับน้ำเต้าปรุง
อ๋ออันนี้คือเจ้าของเรือนเขาใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเขาอยู่นี่เนาะ อันนี้คือพิธีอะไรครับ
อันนี้พิธีทางศพงานศพเข้าป่าช้า
อ๋อฝังเหรอครับ
นี่แหละฝังเอาไปฝังไม่มีพระนำหน้านะ
ไม่มีพระเนาะ
ครับไม่มีพระ
เอาไว้กี่วันครับ
วันหนึ่งก็มี2 วันก็มีแล้วแต่เหมือนกันนั่นแหละครับ
ทั้งของภาษาไทยดำเอง
ครับ
แปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ที่แรกเรามาจากไอ้ที่ใกล้ๆนี่ที่ตรงนี้นะ
แต่รุวินอยู่นี่เวียดนามน่าจะอยู่แถวนี้
ครับ
อ้าวตังเกียอยู่นี่เวียดนามน่าจะอยู่นี่ เราต้องอยู่ตรงนี้อันนี้ท่านมานี่จากนี่ถึงนี่ไปราชบุรีอยู่ตรงนี้
ครับ
แม่น้ำสารวินอยู่นี่อ๋อ พุกามพม่าอ๋อนี่คือแผนที่เก่าเนาะอันนี้นี่
อันนี้คือไทยดำนะนี่แหละไทยดำ
อันนี้ ไทยดำ มีไทยอาหมนะครับ
ทางผมไปทางอินเดียนะ
นั่นเจ้านั่นเจ้าอันนี้ไทยดำอยู่นี่นะครับนี่เลย
ครับไทยดำอยู่นี่
อันนี้มีไทยใหญ่เมียนมา มีลาว
ครับ
อันนี้สยามอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับอ่าวตังเขีย จีนเวียดนาม อันนี้ชัดเจนนะครับ
ชุดของหมอทำพิธีกรรม
ฮะยังไงครับ
คือว่าเป็นหมอมดหมอมน
อ่า
เป็นหมอทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อัน
อ่า ครับ
ส่วนมากอันถ้าเอาออกด้านหนึ่งก็เป็นสีของไอ้ที่ว่าไปงานศพเนี่ยใส่ได้สองด้านหมอมดบ้านนี้ไม่มีนะ
อ๋อ
บ้านนี้ไม่มีใครเป็นหมอได้เลย
เอาทำไมครับ
เพราะว่า คนเป็นพันไม่มีใครสักคนเป็นหมอได้อาศัยประเทศลาวปัจจุบันนี้นะ
อ๋อ
ออกจากนี้ไปประมาณสัก60 โลคือหมอนี่พาทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์คือมาว่ารักษาคนป่วยนะรักษาคนป่วยแบบโบราณ
อืม ครับ ฮะ
มาฟ้อนรำทำเพลงอันนี้นะ
แต่ อ่า
อันนี้คือว่าจั่วแบบนี้คือจั่วแบบนี้คือว่าเสื้อพระวงศ์อันนี้เป็นเสื้อวงศ์อันนี้เสื้อ พระเจ้าแผ่นดินอันนี้เสื้อ
ชั้นสูง
อันนี้เป็นของขอกุดไม้นะเป็นแม่ไม้
บ้านใครผัวตายทำงี้นะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ขึ้นเขาควาย
ขึ้นเขาควายคืออะไรครับ
คือเขาควายคือว่าทุกคนต้องเคารพ
กระต่ายขาวชูหน่อย ใครทิ้งร่องรอยไว้วะก็ดมหน่อย ใครจะกินอะไรข้าไม่สนใจข้านอนข้าเป็นหมูข้านอนดีกว่าข้านอนข้าก็นอนด้วยข้าเป็นกระต่ายแต่ข้าขอนอนใกล้หมู ข้าเป็นหมูข้าเป็นกระต่ายข้าเป็นหมู ข้าเป็นกระต่าย ส่วนข้าเป็นฝรั่ง
ก็เป็นทานธรรมบุญนะฮะ เนี่ยมีหนูด้วยมีกระต่ายด้วย เจ้าวาดวัดเก่าเลี้ยงไว้ มาทำบุญแล้วก็ทำทานด้วยได้เลยนะ กระต่ายมีหนู เกือบ200ตัวนะครับที่หลวงปู่เจ้าอาวาสวัดเก่าหลวงปู่เย็นนะครับที่ท่านมรณภาพไป ตอนที่ท่านละสังขารไปในอายุ92นะครับแล้วก็เลี้ยงไว้ คุยกับชาวบ้านไปช่วยชาวบ้านเขา ลงไป ควายตัวนี้อยู่บนนี้นะครับเป็นควายที่พิเศษสีสวยอยู่บนนี้แล้วก็ลงไปช่วยชาวบ้านไถนา เสร็จแล้วพอไถนาเสร็จอะไรเสร็จในควายก็ไปที่แม่น้ำโขงเสร็จปั๊บก็ไปเจอกับนายพราน พอไปเจอนายพรานเสร็จปั๊บ นายพรานอยากได้ควายตัวนี้นะครับไปเป็นอาหาร ก็เลยทำท่าจะยิงจะเอาลูกศรยิงควายให้ตายแต่บังเอิญเจ้าควายไปเห็นเรือเขาให้นะครับ <laughs> เรือชาวบ้านเนี่ยนะครับเข้ามาควายมันก็เลยเอ้าเห็นนายพรานด้วยก็ตกใจก็หนีขึ้นเขามาอยู่ที่นี่เราก็ตามมาดูควายที่นี่เสร็จปั๊บนะครับ นายพรานเนี่ยโมโหควายที่หนีไปก็เลยโมโหเรือด้วยนะครับก็เลยขนหินนะครับขนหินมาขวางแม่น้ำโขงซะอย่างนั้นพอขนหินมาขวางแม่น้ำโขงเสร็จปั๊บนะครับแล้วก็จะไปตามฆ่าควายต่อเทวดาสงสารควายกับชาวบ้านครับทำอย่างไรก็แปลงร่างเป็นเณรครับออกอุบายให้นายพรานเนี่ยใช้ไม้คานนะครับใช้ไม้คานเป็นไม้เหี่ยนะครับก็ออกเสียงอย่างนั้นเหมือนไม้ซางเนี่ยแหละครับมัด เหมือนคานแล้วก็ผูกหินไว้สองข้าง แล้วก็เอาหินเนี่ยมาถมแม่น้ำเสร็จแล้วเนี่ยพอเดินไปปั๊บคานหักครับไม้เหี่ยเนี่ยแทงคอ นายพรานตายเลยไปนอนคุดคู้อยู่ตรงนั้นนะครับข้างแม่น้ำโขงก็เป็นประวัตินะครับที่เขาเล่ากันมาอำเภอตรงนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอำเภอเชียงคาน นี่ก็คือประวัติของเรื่องราวของ EP นี้นะครับ วันนี้ก็คงพาคุณผู้ชมมาเที่ยวมากินกัน2-3 EP ตรงนี้นะครับ หลายทริปตรงนี้นะครับ ก็เต็มที่แล้วแหละ เดี๋ยว EP หน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อ EP นี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็แรงกำลังใจเรานะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ แล้ว EP หน้ายูท่ากับทีมงานยูสมาร์ทจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ EP นี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้ตะกรวด ตัวใหญ่อะฮะตะกรวดที่เนี้ย ตอนนี้อยู่ที่ตลาดบ้านใหม่100 ปีนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านก็จะนั่งชิลๆสบายๆนะครับ ก็จะให้เห็นบรรยากาศในร้านบ้านใหม่สตอรี่ข้างบนนี้นอนได้นะครับ